สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะ ปะกั๋นวันนี้ปี้เจี๊ยบพยาบาลกำเมือง วันนี้ปี้จะมาสอนวิธีก๋านสังเกตอาก๋านคนไข้ตี้รับบาดเจ็บตี้ศีรษะนะคะ คนไข้ตี้ได้รับบาดเจ็บตี้ศีรษะก็อย่างเช่น บ่าป๊าวตกใส่หัวนะเจ้าเนาะ เพราะว่าโรงพยาบาลตี้ปี้อยู่นี่มันจะเป๋นแบบมีสวนเยอะนะคะ ก็จะมีอุบัติเหตุบ่าป๊าวตกใส่หัว อันนี้ก็ยังกึ๊ดว่าสงสัยจะต้องแนะนำคนไข้ว่าหื้อใส่หมวกกั๋นน็อกก่อนนี่เนาะ แล้วก็ถึงจะไปอันสิบ่าป๊าวนะเจ้า ใส่หมวกกั๋นน็อกไปสอยมะพร้าวอยู่อะเนาะ โอเค หรือว่าอุบัติเหตุรถชนเนี่ยนะคะ รถแฉลบล้มหัวนอกพื้นนะคะ หรือว่าตกจากที่สูงมาหัวนอกพื้นเนี่ยนะเจ้าเนาะ เมื่อคุณหมอตรวจเยี่ยมอาการแล้ว มีหื้ออนุญาตหื้อกลับบ้านได้ เพราะว่าก๋านบาดเจ็บตี้อันศีรษะนี่มันมีก๋านบาดเจ็บได้สามอย่างนะคะเนาะ เปิ้นว่า mild moderate แล้วก็ severe ก็คือถ้าเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยนี่ส่วนมากคุณหมอก็จะหื้อปิ๊กบ้านได้นะคะ moderate เนี่ยคือปานกลางอาจจะมีก๋านหื้อนอนโรงพยาบาลนะเจ้า หรือว่า severe เนี่ยคืออาการหนัก ก็คือคุณหมอจะหื้อนอนโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการนี่เนาะเจ้าเนาะ ส่วนมากตี้ได้ปิ๊กบ้านก็คือเป๋น mild นะคะ คืออาการเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าญาติเนี่ยจะต้องปิ๊กไปสังเกตอาการต่อนะคะ ภายใน 24 ถึง 48 ชั่วโมงนะคะ คือคืนนั้นก็คือบ่ละทิ้งหื้อคนไข้นอนต๋ามลำพังนะ จะต้องมีคนอยู่กับคนไข้นะคะ ตลอดเวลานะคะ ภายในอย่างน้อย 24 ชั่วโมงนะคะ อาการสำคัญที่หนึ่งนะคะ ก็คือดูว่าคนไข้มีง่วงซึมก่อนนะคะ ง่วงซึมนะคะ หรือว่าบ่ฮู้สึกตั๋วนะเจ้าเนาะ อันตี้สอง มีก๋านอู้จ๋าลำบากนะเจ้า อู้ติดขัดนะคะ หรือว่ามีก๋านชักกระตุกนะคะ อันตี้สาม <coughs> คือมีแขนขาอ่อนแรงนะเจ้าเนาะ มีก๋ำลังแขนขานี่อ่อนแฮงนี่เนาะ อันตี้สี่ก็คือมีฮากปุ้งนะเจ้าเนาะ ฮากปุ้งนี่อ่อนแฮงนี่เนาะ อันตี้สี่ก็คือมีฮากปุ้งนะเจ้าเนาะ ฮากปุ้งติดต่อกั๋นหลายครั้งนี่นะเจ้าเนาะ อันตี้ห้าก็คือเจ็บหัวเนาะ ปวดหัวเยอะขึ้นเรื่อยๆ ปวดหัวจ๋นพักบ่ได้นะ ปวดหัวต่อมามันก็จะมีอาการอาเจียนตามมา มันก็จะ อันตี้ห้าก็คือมีเลือดหรือมีน้ำใสๆ ไหลออกหูออกจมูกนะเจ้าเนาะ อันตี้หกนะคะ ก็คือว่ามีคอแข็งนะเจ้า เดินไปไหนก็ต้องแบบเหลียวไปทั้งตั๋วเนาะ หรือว่าอันสุดท้ายนะคะ ก็คืออาการอื่นใดที่ผิดปกติไปจากเดิมนะคะ คนไข้อู้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ หรือว่าการเห็นภาพซ้อนนะคะ อันนี้ก็เป๋นอาการตี้ว่าญาติจะต้องจ้วยกั๋นดูนะเจ้า หลังจากคนไข้ปิ๊กบ้านแล้ว แต่ว่าเมื่อผ่านระยะเวลาไปอย่างน้อย 24 ชั่วโมง คนไข้บ่มีอาการเหล่านี้ก็แสดงว่าเปิ้นปกติดีแล้วนะคะเนาะ ก็หมดอยู่ในภาวะอันตรายนะเจ้า แต่ว่าหากภายใน 24 ชั่วโมง มีอาการอย่างนึ่งอย่างใดตี้ปี้บอกไปแล้วนะคะ ควรจะไปหาคุณหมอทันทีนะคะ เพราะว่าแสดงว่าอาจจะมีอาการหนักขึ้น อาจจะมีเลือดค่อยๆ ซึมออกตรงเส้นเลือดตี้สมอง หรือว่ามีอื่นๆ เนี่ยนะเจ้าเนาะ ศีรษะเฮานี่มันก็เหมือน หัวเฮาเนี่ยมันก็เหมือนอย่างบ่าป๊าว มันก็ผมก็เหมือนแบบกาบมะพร้าวอี้เนาะ เฮาก็จะมีกะโหลกห่อหุ้มแหมชั้นนึ่ง ก็เหมือนเปิ้นฮ้องว่าอย่างกะลามะพร้าวนะเจ้าเนาะ ห่อหุ้มสมองเฮาอยู่ข้างใน ซึ่งต๋ามตี้จริงแล้วเนี่ย ก๋านบาดเจ็บของเนื้อสมองเนี่ยจะเป๋นไปได้ยากมากนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยเปิ้นก็จะสร้างสิ่งตี้มาป้องกั๋น ป้องกันสมองไว้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าบางครั้งมันก็พลาดพลั้งนะคะเนาะ เฮาก็จะต้องสังเกตไว้ก่อนนะคะ เพื่อว่าจะได้บ่เกิดอันตรายกับคนไข้นะเจ้า โอเค เอาไว้ปะกั๋นครั้งต่อไป ปี้เจี๊ยบพยาบาลกำเมือง สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย